ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่มีอะไร ลืมลืมบทลืมบทเมื่อกี้ลืมสคริปต์ลืมสคริปต์เฉย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่channel บังวาสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับนั่นเอง วันนี้มาเล่นชิวๆเล่นชิว ชิวหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหฝั่งเอ้ยทำไมฝั่งนั้นมัน มัน rank Gold อะไร rank Platinum มาได้ไงวะเอ้ย rank Gold กับ Diamond มาได้ไงผมละงง rank Gold กับ Diamond มาได้ไงวะน่ะเขาจะไม่เสียเปรียบหรือเปล่า วันนี้เรามา สี่ วี สี่ กันชิวๆนะครับ ไม่ตาย อุ้ยเยอะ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  อยู่ข้างหน้าเต็มเลย จัดการเลยครับพี่น้อง ราชาปู ล่วง
First blood.
ล่วง
Double kill.
เฮ้ย ไอวามันเอาจังวะ
Triple kill.
โอ้โห โคตรเอา โอ้โห วีรบุรุษนัดสุดท้าย เป็นไงทุกคน damage สี่ร้อยค่าสามตัว โคตรเอา แม่งดีเพื่อนไม่เปิดไมค์ด่านะ เพื่อนบอก เฮ้ย มึง โอ้โห มึงเกินไป มึงมายิงตอนมันจะตายอยู่แล้ว แต่จริงๆผมก็เก่งเหมือนกันนะ นะ ผมก็ ก็ฝีมือพอตัว ก็ใครอยากหนึ่งหนึ่งก็ทักทักมาได้นะ add add เพื่อนได้นะ เดี๋ยวจะทิ้ง ยู ไอ ดี ให้ หลอกหลอกหลอกแมวแมวผมเล่นไม่เก่ง จากการสันนิษฐานนะศัตรูไม่มาตรงนี้อยู่แล้ว เพราะว่าตรงนี้เล่นยาก ศัตรูน่าจะเข้ากลาง ไม่ก็ไปด้านซ้ายมือ นั่นไง
First blood.
นั่นไงล้มเหรอ เอ้ย ทำไมเราไม่ได้ฆ่าเลยวะ อ้าวล้มอีกเพื่อน ไม่นะ ผมกำลังวิ่งไปเพื่อนใจเย็นๆทำใจดีๆเอ้ยใครโดดลงมาวะ
Double kill.
มันโดดลงมายังจะ โอ้โห <laughs> ลงมาเป็นสไปเดอร์แมนเลย ตกใจตกใจเมื่อกี้ ตกใจว่าใครมันโดดลงมาวะน่ะ โอ้โห สี่ kill สี่ kill damage ห้าร้อย เพื่อน สาม kill damage เจ็ดร้อย โอ้โห ไอ้วะ ลาทุกตัว
First blood.
นี่ ขอ damage หน่อยละกัน เฮ้ย เฮ้ย ใครอยู่ข้างหลัง ระเบิดลูกนี้เพื่อเธอ
Triple kill.
ใช่แล้วครับ ระเบิดลูกนี้เพื่อเธอ เมื่อกี้ศัตรูบอกว่า โอ้โหปามาขนาดนี้มึงไม่เอา อาร์ พี จี ไปยิงกูเลยเหรอ ถือว่าเกมนี้ง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีนะ ที่เรากดเจอ rank Gold กับ rank Platinum ใน ฝั่งนั้น นี่ damage สองพัน ก็ยังชั่วหน่อย ไม่ยังดีไม่ไม่ฆ่าเจ็ดตัว damage หนึ่งพันนี่โอ้โหอายเขาตายเลยแต่มันมัน มันไปไหนกันหมดวะนะ เฮ้ย อ๋ออยู่บนหลังคา ผมโผล่อยู่เออ ใจเย็นน้องใจเฮ้ยยิงขาได้ไงอะ ชิบหายแล้วเพื่อนล้มชิบหายแล้วเพื่อนล้มตายแน่เลย ชิบหายแล้ว โดนโดนเพื่อนเปิดไมค์ด่าแน่เลย ไม่มีทรงเลยเกมนี้
สวัสดีครับ
เอื้อ ผมไม่มีทรงเลยเกมนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้โห นี่ผมแนะนำนะ ใครที่ลงแรงนะครับปืนนี้เลย เอ ซี แปดสิบ ถือว่าเป็นปืนที่ damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านกันเลยทีเดียวเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเป็นยังไง คือแบบผมแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นในคอมหรือว่าในโทรศัพท์นะสับ scope ยิง ทีละนัดจริงโอ้โหสามนัดตายเนี่ย สามนัดตายผมไม่ได้ล้อเล่นนะแต่ผมทำให้ดู ดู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  ดู ดูเป็นไงเป็นไงล่วงล่วงหนึ่ง เพื่อนเข้าไปเลยเพื่อน
First blood.
เป็นไงล่วงสองเป็นไงผมไม่ได้ล้อเล่นผมเอาจริง ผมแนะนำเลยปืนนี้โคตรโกงถ้าเกิดมี skin ขึ้นมามันจะโกงมากๆเลยเว้ย ไม่ได้ไงวะน่ะ ไม่ได้ไงวะ มันขึ้นไปยังไงเฮ้ยไม่เข้าใจ เพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งตาย ใจเย็นนะเพื่อนเราเล็งให้อยู่ เรามาแล้ว อ้าว
Kill.
ชนะแล้วเหรอ งง งงนะทุกคนก็รู้แฟนคลับรู้ รัฐบาลรู้